Jazz GK เข้าใหม่ครับคันนี้เป็นสีดำไมล์แค่ แปดหมื่น ได้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว S ครับผู้ชม กับราคาค่าตัวเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะครับไฮไลท์ไว้เลยนะคันนี้เนี่ยเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะครับถึงแม้ว่าเป็นตัว S นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดตั้งไฟตัดหมอกมาเพิ่มนะครับซ้ายขวานะแล้วก็จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทรอยขูดขีดเลยนะครับคันนี้สภาพแรกรับแต่พี่ดูภายในนะนะครับพลาสติกยังไม่แกะนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S เนี่ยที่จริงเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของเดิมเขาก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วอีกนะครับนี่ถ้าพี่ไปทำเองนะเสียหลายหมื่นนะนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานภายในสวยๆเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น ครับชมนะครับต้องรีบเลยนะสำหรับ Jazz GK คันนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนพี่ดูนะพลาสตรงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาชมนะครับโครงสร้างนะครับแล้วก็ฟังก์ชันออปชันภายในกันด้วยนะครับว่า หนึ่งจุดห้า ตัว S เนี่ยนะครับคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ ตัว rare ตัวหายากครับชม Honda Jazz ครับ GK หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบเก้า นะครับพี่จะงงไหมคันนี้ทำไมตัว S มีไฟตัดหมอกนะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดเพิ่มเติมมานะครับที่จริงไฟตัดหมอกไม่มีนะรุ่น S นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ครับกับเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรพี่คิดดูนะ Honda Jazz ทุกวันนี้หาค่อนข้างยากและไมล์ แปดหมื่น นะไมล์แท้แบบนี้นะครับแทบจะหาไม่ได้เลยในท้องตลาดนะแล้วก็คันนี้ได้เป็นสีดำดุๆนะครับปี สองพันสิบเก้า ครับกับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนสบายกระเป๋านะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับผ่อนสบายๆนะครับคันนี้เนี่ยคนที่มีรายได้นะครับแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าพี่มีรายได้แบบว่า อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ออกได้นะชมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องดันเคสนิดนึงเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะตีไปว่ารายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับผ่านง่ายๆนะครับบางคนมีเครดิตนะมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตอยู่ผ่อนดีผ่อนตรงนะครับก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่ว่าพี่จะทำอาชีพพนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะครับค้าขายเจ้าของกิจการขอคนที่มีรายได้ตรวจสอบได้ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับก็ซื้อรถได้ทุกคันนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้เหมือนกันนะนะครับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหาแจ๊ส GK ไว้ใช้งานนะครับรีบติดต่อผมมาเลยผมมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะนะครับแล้วก็ผลอนุมัติปุ๊บขึ้นมารับรถด้วยตัวเองได้เลยนะครับอ่ะกลับมาที่ Honda Jazz GK ของเรากันบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะว่า คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัว S นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S กับราคาคุ้มๆไมล์ก็คุ้มราคาก็คุ้มแถมได้ของเพิ่มเติมมาอีกนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับไฟหน้าเขาได้เป็นโคมไฟ multi-reflector นะครับนี่นะสวยๆแบบนี้โคมไฟไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าคันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับตอนเช้าวันนี้ผมรีบมาถ่ายพี่ๆรับชมกันนะครับกระจงกระจกเนี่ยโอ้โหยังไม่ทำความสะอาดใดๆเลยพี่ดูนะยังไม่ล้างขัดสีใดๆเลยยังไม่สปาภายในนะครับเดี๋ยวคันนี้เนี่ยต้องเอาไปล้างขัดสีสปาภายนอกภายในนะภายในเป็นยังไงต้องสปาเก็บงานภายนอกมีรอยอะไรบ้างต้องสปาเก็บงานนะครับให้เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงมากที่สุดนั่นเองนะครับ ที่จริง หนึ่งจุดห้า ตัว S อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเขาจะยังไม่ได้ให้ไฟตัดหมอกมาให้แต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับชมพร้อมป้ายทะเบียนกรุงเทพแบบนี้ เก้า กพ เก้าเจ็ดแปดสาม นะครับนี่นะโอ้โหสวยจัดนะครับคันนี้ดุๆเลย นะครับกระจังหน้าเส้นสายโครเมียมสวยๆครับนี่ฮะผิวพรรณ body ถ้าล้างขัดสีเรียบร้อยเนี่ยผิวพรรณเงางามแน่นอนไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับเจ้าของเดิมต้องบอกเลยว่าดูแลดีมากนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ต่อภาษีพรบให้ครบนะครับถึงปี หกเก้า เลยกระจก part เดิม Honda ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับชมนะครับเดี๋ยวช่างนะครับเขาจะมาตรวจรถให้ด้วยนะนะครับมาตรฐานเยอรมันนะครับจากหน่วยงาน Google Inspection นะชมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวล้อเนี่ยเขาจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะนะครับนี่นะล้อแม็กนะครับปัดเงา two-tone นะครับเป็น เอ็ม เอส เอส ครับผู้ชมขอบ สิบห้า นะครับขอบ สิบห้า นี่ อาร์ สิบห้า นะซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดูแลให้นะเพราะเพราะว่ายางก็น่าจะโอ้โหปีลึกแล้วนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะครับนี่นะโช้ค อัพเดิมโรงงานนะครับมี mark แต้มให้ด้วยช่วงลงช่วงล่างเขาดูแลทำความสะอาดให้ครบจบมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะครับสำหรับเหลี่ยมสันคมนะ ซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าคันนี้เนี่ยนะครับเดิมยังไงเกรด A ยังไงนะครับรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับสำหรับตัวกระจกข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับแบบ manual นะนะครับนี่นะพับได้เลยนะครับแต่ว่าปรับด้านในเนี่ยตัวในกระจกเนี่ยเขาปรับแบบไฟฟ้านะ นะครับอ่าเนื่องจากเป็นรุ่น S นั่นเองนะครับเป็นรุ่นเริ่มนะครับ คันนี้นะฮะก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ผิวพรรณ body นะครับด้านคงด้านข้างต่างๆนะครับเหลี่ยมสันคมสวยๆไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับกระจก part เดิมนะครับ Honda ไม่มีจิ้มมาแน่นอนโอ้โหไม่รู้ว่าเขาไปหามาจากไหนนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะชมมือเดียวเลขไมล์แปดหมื่นโล นะครับน่าจะเป็นรถบ้านนะครับน่าจะเป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับนะสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะครับมีหลอดไฟฮาโลเจนมาด้วยนะครับโคมไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวนะครับโลโก้ Honda Jazz อยู่ครบๆนะ iVTEC อยู่ครบนะครับกระจกด้านหลังพัดเดิม Honda นะไล่ฝ้ามาชัดๆมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะครับเสาอากาศชีพฉลามแบบ shark fin พร้อมไฟเบรกตัวที่สามนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะครับเหลือกล้องหลังกล้องหน้าแค่นั้นเองที่พี่ๆจะต้องเอาไปติดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สองจุดเรียบร้อยแล้วนะครับมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางให้ด้วยนะนะครับนี่นะสวยจัดนะครับ บริเวณล้อมงล้อแม็กนะเขาเอาไปขัดแม็กให้นะครับก็จะถือว่าสวยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ครับชม นะครับนี่โอ้โหแจ๊สนะครับไม่ต้องห่วงแล้วเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับหลายๆท่านวัยรุ่นหลายๆท่านวัยรุ่นวัยเก๋าชอบนะครับเนี่ยขับได้ทุกเพศทุกวัยผู้ชายผู้หญิงขับได้หมดนะครับนี่ใครจะซื้อรถแบบว่าเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนนะผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆนะครับคันนี้หล่อเท่มากนะครับ Jazz GK ปีสิบเก้าด้วยนะครับได้ปีสิบเก้าเลยนะครับและคันนี้ขออภัยนะและรุ่นนี้นะครับแจ๊สเนี่ยทุกวันนี้เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะชมคันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างๆพร้อมแผ่นรองยางนะครับเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับเบาะตัวที่สองพับได้เรียบเลยนะครับ มาดูน็อตกันบ้างนะครับนี่โอ้โหไม่มีร่องรอยแกะร่องรอยแงะนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับเดิมนะครับเดิมไม่มีรอยประจงประแจแกะแงะนะครับชกค้ำใช้งานปกติไฟท้ายเดิมสแตนเล่นะครับคันนี้นะฮะไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับซีลซิลิโคนนะครับเล็บเล็บจิกเข้าเลยพี่ดู นะครับถือว่าใหม่มากผู้ชม นะครับเดี๋ยวขอดูด้านล่างนิดนึงอ่า โอ้โห เครื่องมือนะครับแม่แรงนะครับครบนะครับมาพร้อมล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับนี่ยางแม็กซิสนะครับล้อเนี่ยดอกยางโอ้โหดูดิ แน่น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 ๆนะครับซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาต้องทำความสะอาดออกให้นะครับไม่ต้องห่วงนะนะครับนี่ไม่มีตัดแปลงตัวรถไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนนะครับไฟก็มีนะเอาไว้แบบว่าส่องหาของได้นะครับโอ้โหคุ้มนะนะครับ อยากซื้อไปให้แบบแฟนผมเลยนะครับแฟนผมกำลังหารถอยู่นะ นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนไม่อยากพลาดนะครับคันนี้ไปนะรีบโทรเข้ามาจองไว้ก่อนจองล็อกรถเพราะว่าแจ๊สเนี่ยนะครับอย่างคันสีเทาดำคันนี้ นะครับเข้ามาวันเดียวนะผู้ชมนะฮะติดตองติดจองเรียบร้อยแล้วเข้ามาวันเดียวนะครับแจ๊สตอนนี้ติดตองเรียบติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นเดียวกันนะแต่พี่ดูล้อแม็กเนี่ยเขาได้เป็นล้อกระทะแต่คันนี้ได้เป็นล้อที่เขาแบบเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วอะนะครับแล้วก็ภายในนะสีเทาดำเมื่อกี้ได้เป็นเบาะผ้าคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะชมนะครับ อ่ะมาดู โครงสร้างกันต่อนะครับนี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยนะผู้ชมนะครับนะก็ถือว่าครบนะนะครับคันนี้เป็นเกรด A นะครับภายในนะฮะต้องบอกว่าใหม่มากนะเดี๋ยวผมมาพูดถึงฟังก์ชันออปชันภายในให้ฟังกันนะครับมาดูน็อตเสาบีครับฝั่งนี้ครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะฮะทั้งบนและล่างเลยนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับนี่ ใหม่จัด นะครับใหม่จัด นะถ้าเกิดว่าพี่ช้าพี่ไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ของแถมของผมนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งานด้วยมูลค่า สองหมื่น บาทหนึ่งปีเต็มครับพี่นะนะครับหนึ่งปีเต็มเลยนะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับ โอ้โห สวยมากนะคันนี้นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับพวกบริเวณสีนะครับไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะพี่ดูได้สบายใจได้นะครับ อืมด้านหลังสวยนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้กันบ้าง มาฝั่งนี้กันบ้างนะครับมาดูโครงสร้างเช็คกันรอบคันนะครับนี่นะฮะไม่มีบิดเบี้ยวค้นงอนะครับสปอตเรียงไม่สวยนะครับยังเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะครับไม่น่าเชื่อนะว่าราคาสามเก้าเก้า นะครับถ้าเกิดว่าสภาพนี้โอ้โห พี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยอะเบาะเนี่ยเขาไปหุ้มเนี่ยนะครับเขาเอาไปหุ้มเนี่ยเบาะของแจ๊สนะ นะครับที่จะต้องเอาไปหุ้มหนังเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะครับถ้าเกิดพี่ไปหุ้มเองนะครับที่จริงคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะแต่ว่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับหุ้มเพิ่มเติมให้นะครับเจ้าของเดิมนะก็น่าจะชอบเบาะหนังแหละดูแลรักษาง่ายนะครับนี่ นะตะเข็บแม่น้ำเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็น็อตเสาบีนะครับด้านซ้ายครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะพี่ดูเลย นะครับถือว่าเดิมนะครับแผ่นเพจไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะเพจเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับน็อตเสา A ต่างๆนะครับครบนะครับ เป็นไงนะฮะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับมาเอาไปเลยนะครับรีบโทรมาจองล็อกรถไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยากพลาดนะคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนผมประเมินจากสายตาประสบการณ์ที่ผมรีวิวมารถมานะครับหลายร้อยคันนะครับผมว่าคันนี้โครงสร้างดีโครงสร้างสวยแล้วก็คุ้มไมล์แปดหมื่นและที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยอีกนะครับโอ้โห ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับปกติเป็นเบาะผ้านะรุ่นนี้นะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยสามก้านได้เป็นกุญแจไขมี eco เอ่อ econ mode ให้นะครับแล้วก็มี traction control การเลื่อนการถลายนะครับแถมควบคุมกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมีตัวล็อกกระจกให้นะครับยังไม่มี central lock นะนะครับกระจกข้างนะฮะปรับเนี่ยแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับแบบเป็นนวดนะครับ อ่ะ ขออนุญาตนะครับคันนี้ผมสตาร์ทรถไว้ให้พี่เรียบร้อยแล้วนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตพร้อมเลขไมล์นี่ครับ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับชมนะ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ด้วยนะนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ปรับ manual นะครับคอนโซลนะครับถือว่าใหม่นะครับถือว่าใหม่นะครับนี่ไฟด้านบนนะโอ้โหเป็นสีแบบ สีสว่าง นะครับสี daylight นะครับสี daylight นะครับนี่นะเปิดได้นะครับโอ้โหมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับแล้วพี่ดูนะนะครับที่บังแดดเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับนี่นะครับฝั่งคนขับก็มีกระจกให้นะครับพลาสติกยังไม่แกะนะชมนะครับถือว่าใหม่มาก นะครับแล้วพี่ดูนะพลาสตรงพลาสติกนะครับด้านคงด้านข้างเนี่ยไม่มีแกะ นะครับไม่มีแกะนะฮะโอ้โหเกียร์ออโต้นะครับด้านล่างเนี่ยนะครับคันนี้ไม่ต้องทำเยอะเลยนะครับแค่ล้างแค่ทำความสะอาดภายในนะครับแค่แบบว่าเช็ดเคลือบให้นะครับก็ใหม่แล้วนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยหัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยพี่ดู นะครับโอ้โหไปหามาจากไหนเนี่ยนะครับนะเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับพร้อมที่วางของเก็บของวางแก้วให้นะครับครบเลยนะคันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S ครับชมได้ปี สองพันสิบเก้า เป็นโฉม GK นะครับที่หลายๆท่านเนี่ยตามหาอยู่เป็น rare item เลยและไมล์แปดหมื่นแทบหาไม่ได้แล้วนะครับนี่เบาะนะสภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆเดี๋ยวเช็ดให้นะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะนะแผ่นรองยางครบนะฮะ กระเป๋าจิงโจ้สองใบคู่หน้านะครับด้านบนฮะไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้นะครับ อาหา อยากได้เลยชมนะครับ นะ ก็ใครถ้าเกิดว่า ดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้นะครับติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้นะครับพร้อมของแถมจุกๆให้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฝากระโปรงหน้าบริเวณห้องเครื่องกันนะฮะ มานะครับห้องเครื่องนี้ทำความสะอาดมาให้ระดับหนึ่งนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ดีขออภัยนะเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับนี่บริเวณเครื่องยนต์นะครับไม่มียกเครื่องมาแน่นอนนะครับคันนี้เดิมๆทั้งคันปกติเนี่ยแจ๊สเนี่ยเขาก็จะชอบเอาไปแต่งกันเนาะนะครับแต่ว่าคันนี้เดิมโรงงานแต่งแค่ล้อแค่นั้นจัดทรงมาให้มันสวยขึ้นแค่นั้นนะครับแล้วก็ภายในหุ้มหนังมานะครับดีนะครับดีกว่าเบาะผ้านะครับบริเวณหัวน็อตไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับนี่นะฮะน็อตไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับเครื่องยนต์เดินเครื่องมานิ่งๆเงียบระบบเบรก เอ บี เอส มีครบนะครับ คอนโซลอ๋อขออภัยนะ คานนะครับด้านข้างเนี่ยน็อตยึดแก้มเนี่ยไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสปอตเรียงสวยไม่มีแกะนะครับเดิมไม่มีแกะ นะครับคันหน้าไม่มีบิดเบี้ยวค้นงอนะครับสปอตเรียงสวยรูคมสวย นะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวช่างก็เช็คให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะครับนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับ เช็คระบบไฟระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างครบนะครับและพี่ดูน็อตฝาหน้า ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับนี่นะฮะรอยขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับ โอ้โห คุ้มอ่ะนะคันนี้คุ้มเนี่ยคุ้มแน่นอน นะครับ คันนี้ครับ Honda จี เค เอ่อขออภัยนะ Honda Jazz GK ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S คันนี้คุ้มนะปี สิบเก้า ถ้าพี่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วพี่ต้องอยากได้คันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยช่างเขาจะเอาคันนี้ไปล้างไปปรับสภาพไปสปาให้นะครับให้ใหม่เหมือนตอนออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้ครับกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมท็อปธอร์ออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ